โอเควันนี้ผมจะมาสอน ลง YouTube นะ ให้เวลาเรามาอย่างนี้ ให้เรากดตรงรูปบวกข้างล่างตรงนี้ รูปบวกแล้วก็กดคำว่า อัปโหลดวิดีโอ แล้วก็จะมีวิดีโอให้เราเลือกพอเรากดไป ก็กดถัดไปแล้วก็กดสีฟ้าข้างบนนะ ก็จะประมาณนี้ส่วนวิธี เปลี่ยนชื่อช่องก็กดตรงนี้ อย่างนั้นเนี่ยชื่อว่า arte พาคสเกมเนี่ย ก็กดตรงนี้ กดคำว่าช่องของคุณ กดตรงดินสอตรงนี้ ก็กดตรงชื่อ นั่นแหละก็จะเปลี่ยนชื่อช่องได้ อย่างนี้ แป๊บนึง ก็น่าจะแค่นี้แหละ ก็แค่นี้นะไปละ